สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนในบทเรียนของหน่วยที่สองเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนในหน่วยของระบบเศรษฐกิจก็คือเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในสื่อการเรียนการสอนที่ครูนำมาใช้เนี่ยนะคะ ครูจะนำสื่อการเรียนการสอนที่มีเผยแพร่อยู่ใน Google นะคะ หรือในสื่อออนไลน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถไปสืบค้นได้ อย่างเช่นใน Facebook นะคะของสังคมจำง่ายด้วยภาพนะคะ หรือในสื่อออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่น SlideShare นะคะ อันนี้ครูแนะนำสื่อที่นักเรียนจะไปศึกษาเพิ่มก่อนเนาะ อ่าส่วนเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจ เรามาพูดถึงคำว่าตลาดนะคะ พอพูดถึงคำว่าตลาด ทุกคนมักจะคิดถึงสถานที่ถูกไหมคะ เราจะคิดถึงสถานที่ที่ว่ามันมีการขายของไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือห้างสรรพสินค้าอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเราจะนึกถึงว่ามันคือตลาด แต่ถ้าเป็นตลาดจริงๆนะคะ เอาเราพูดตรงๆเลย ในตลาดในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะเป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะดูตัวอย่างในนี้ก็ได้นะคะ ตลาดเนี่ยมันหมายถึงการติดต่อซื้อขายระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย เพราะฉะนั้นองค์ประกอบของตลาดจริงๆจะมีแค่สามองค์ประกอบเท่านั้นนะคะ องค์ประกอบของตลาดจริงๆนะคะ จะมีแค่สามองค์ประกอบเท่านั้น องค์ประกอบแรกเลยก็คือผู้ซื้อ นะคะ แล้วก็จะมีผู้ขาย และก็จะมีนะคะสินค้า หรือบริการ แล้วทั้งสามอย่างนี้นะคะ ผู้ซื้อผู้ขายนะคะ ก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการกันเกิดขึ้น ซึ่งถามว่าผู้ซื้อผู้ขายจำเป็นต้องเจอกันไหม ไม่จำเป็นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆ นักเรียนซื้อของออนไลน์ใน Facebook หรือใน Shopee นักเรียนได้เจอผู้ขายจริงๆไหม ไม่นะคะ นักเรียนสั่งผ่านแอปพลิเคชัน หรือนักเรียนสั่งผ่านช่องทาง Inbox ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นในการความหมายของตลาดในทางเศรษฐศาสตร์มันถึงหมายถึงกิจกรรมการซื้อขายนะคะ กิจกรรมในการตกลงกันซื้อขาย อ่ะ โทษทีนะคะ อ่ะ หมายถึงกิจกรรมในการตกลงซื้อขายสินค้าบริการโดยไม่จำเป็นต้องมีสถานที่นะคะ ต้องหมายถึงกิจกรรมในการตกลงซื้อขายสินค้าบริการนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องมีสถานที่ ไม่จำเป็นต้องพบกัน และเป็นเวลาใดก็ได้ เหมือนอย่างปัจจุบันเลยนะคะ อย่างเช่นที่เราซื้อผ่าน Shopee Lazada หรือสั่งผ่านนะคะ ไลน์ แมน หรือสั่งผ่าน Grab อะไรก็แล้วแต่ นั่นคือคำว่าตลาดนะคะ ทีนี้ตลาดในระบบเศรษฐกิจเนี่ยค่ะ มันจะมีการแบ่งออกเป็นหลายรูปแบบมากๆนะคะ ซึ่งวิธีการแบ่งจะแบ่งตามลักษณะของสินค้าได้บ้างนะคะ อย่างเช่น ตอนแรกนะคะ แบ่งตามลักษณะของชนิดสินค้าก็จะแบ่งเป็นตลาดเกษตร อันนี้เราก็จะพูดถึงสินค้าเกษตรทุกๆอย่างนะคะ ตลาดสินค้าอุตสาหกรรม คือสินค้าที่ผ่านกระบวนการจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ตลาดบริการ ตลาดที่ให้ความ สะดวกสบาย อย่างเช่นสายการบินนะคะ หรือเรื่องของอ่าการขนส่ง อย่างเช่น เคอรี่นะคะ หรือแฟลตอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนต่อมาถ้าแบ่งตามลักษณะการขายนะคะ ถ้าแบ่งตามลักษณะการขายก็จะแบ่งเป็นการขายส่งกับการขายปลีก ขายส่งหมายถึงการขายสินค้าจำนวนเยอะๆนะคะ ขายสินค้าจำนวนมากๆนะคะ อ่า เพราะส่วนในการสินค้าขายปลีกก็คือการขายสินค้าจำนวนน้อยๆเล็กๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตลาดค้าปลีกง่ายๆเลยค่ะ ที่เรานึกถึงเลยก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ถูกไหมคะ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเราจะนึกถึงเลย หรือถ้าเป็นตลาดขายส่งอย่างของนครศรีธรรมราชเลยก็คือเป็นตลาดหัวอิฐอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขายสินค้าจำนวนมากๆนะคะ เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำสินค้านั้นไปขายต่อนะคะ ต่อมานะคะ แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการใช้สินค้านะคะ ถ้าแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการใช้สินค้าก็จะเป็นตลาดสินค้าผู้บริโภค ซึ่งอันนี้เป็นสินค้าขั้นเกือบเกือบขั้นสุดท้ายนะคะ ที่ผู้บริโภคจะนำไปใช้ในการบริโภคเลยนะคะ อันต่อมาก็คือตลาดปัจจัยการผลิตเราจำปัจจัยการผลิตได้นะคะ ว่าปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างประกอบด้วยที่ดิน ทุน แรงงาน แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ ตลาดปัจจัยการผลิตเนี่ยจะนำไปใช้ต่อในการผลิตสินค้าและบริการนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดปัจจัยการผลิตถือเป็นตลาดปฐมภูมิหรือตลาดทุติยภูมินะคะ ยังไม่ใช่หรือสินค้าขั้นกลางนั่นเองนะคะ ยังไม่ใช่สินค้าขั้นสุดท้ายเนาะ ต่อมาเป็นตลาดเงินและตลาดทุน คำว่าตลาดเงินนะคะ แล้วก็ตลาดทุนเนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้ค่ะ ดูที่ครูไฮไลท์ไว้ตรงสีแดงนะคะ ตลาดเงินจะหมายถึงตลาดที่มีการกู้ยืมเงินระยะสั้นนะคะ เป็นเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะคะ เป็นเวลาไม่เกินหนึ่งปี อ่ะดูเลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไม่เกินหนึ่งปีอ่ะนะคะอย่างเช่นการ การกู้ยืมระยะสั้นหรือการซื้อลดตั๋วนะคะซึ่งการซื้อลดตั๋วเนี่ยครูจะยังไม่อธิบายเนื่องจากเดี๋ยวนักเรียนจะต้องไปเรียนต่อในช่วงของระดับชั้นม.ปลายถ้าครูอธิบายเพิ่มเข้าไปเดี๋ยวนักเรียนระดับชั้นม.สองนะคะจะเกิดความสับสน แล้วก็อาจจะยากเกินไปที่นักเรียนจะทำความเข้าใจได้เนาะเอาแค่ว่ากู้ยืมไม่เกินหนึ่งปี แต่ถ้าเป็นตลาดทุนหรือตลาดหุ้นนะคะเราจะเรียกตลาดทุนหรือตลาดหุ้นก็ได้นะคะ จะเป็นการกู้ยืมระยะยาวนะคะเป็นการกู้ยืมระยะยาวนะคะเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปนะคะเช่นการซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลนะคะการซื้อเอ่อขายสลากออมสินที่มันมีระยะเวลาเกินหนึ่งปีนะคะการซื้อหุ้นกู้หรือหุ้นสามัญนะคะ ต่อมาสิ่งที่เราต้องเรียนจริงๆอันนั้นคือลักษณะของประเภทตลาดที่พูดถึงกันโดยทั่วไปนะคะแต่ถ้าตลาดในทางเศรษฐศาสตร์หรือตลาดในระบบเศรษฐกิจที่เราต้องเรียนกันจริงๆก็คือมีแค่สองประเภทเท่านั้นก็คือตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะซึ่งตลาดแข่งขันสมบูรณ์อันนี้เรามาพูดถึงตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก่อนทำไม เราถึงชอบพูดถึงลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์นะคะ เอ่อตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยถือเป็นตลาดที่ผู้บริโภคได้เปรียบอ่าเราจะพูดอย่างนี้ก็ได้ เอ่อ เอางี้ครูย้อนกลับขออนุญาตขออนุญาตย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงก่อนนะคะ ตลาดในระบบเศรษฐกิจคือตลาดแข่งขันสมบูรณ์กับตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยอะไรเป็นตัวแบ่งให้มันเป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ กับตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนาะ อ่ะทีนี้มาดูตัวแบ่งตัวแบ่งแรก ของตลาดที่แบ่งออกเป็นแข่งขันสมบูรณ์กับแข่งขันไม่สมบูรณ์เลยนะคะที่เขาใช้พิจารณา อ่ะพิจารณา ลักษณะของตลาดนะคะ การพิจารณาลักษณะของตลาดว่าอันไหนเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์อันไหนเป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันแค่สามตัวนะคะตัวแรกเลยก็คือจำนวนผู้ผลิตนะคะ ดูจำนวนผู้ผลิตหรือจำนวนผู้ขาย นั่นเองนะคะว่ามีมากหรือน้อย อ่ะ นะคะอันที่สองค่ะเรื่องของลักษณะสินค้าหรือบริการนะคะ ลักษณะสินค้าหรือบริการ ว่ามีความเหมือน หรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะคะ อันต่อมานะคะ ก็คือเรื่องของความยากง่ายนะคะ ความยากง่ายในการเข้าออกตลาด ของผู้ผลิต อันนี้คือ สาม องค์ประกอบที่เขาใช้พิจารณานะคะ ว่าจะเป็นตลาดแข่งขันสมบูรณ์ หรือเป็นตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้ถามว่าทำไม เราถึงชอบพูดถึงตลาดแข่งขันสมบูรณ์ก่อนนะคะ เพราะว่าในลักษณะของตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนี่ยถือเป็นตลาดในอุดมคติ นะคะ ถือเป็นตลาดในอุดมคติ ที่ถามว่า ใน โลกปัจจุบันเนี่ยเรามีตลาดแบบนี้ไหมนะคะ นักเรียนลองมาดูว่าเราจะมีไหมตลาดแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือตลาดแบบนี้สินค้าจะมีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะคะ สามารถทดแทนกันได้ด้วยนะคะ เหมือนกันทุกประการและทดแทนกันได้ สมมุติว่าพ่อค้าคนที่หนึ่ง ขายราคา เก้า บาท พ่อค้าคนที่สองขายราคา แปด บาท อ่ะ เราอยากซื้อไข่ เราอยากซื้อ อ่า เอาใหม่นะคะ เอาสมมติผักคะน้า อ่ะ เราไปซื้อผักไปเจอผักคะน้า ผักคะน้าพ่อค้าเจ้าแรกบอกขาย เก้า บาท พ่อค้าคนที่สองบอกขาย แปด บาท เราจะซื้อเจ้าไหนคะ เราก็จะซื้อเจ้าที่เป็น แปด บาท เพราะฉะนั้นพ่อค้าทุกคนในตลาดก็จะปรับให้ราคามันเป็นไงคะ เท่ากัน อ่า นะคะ แล้วเราไม่พอใจเจ้านี้ เราก็จะมาซื้อเจ้านี้ได้ ซึ่ง ลักษณะสินค้าประเภทนี้ มัน มันไม่ได้อยู่ที่เรื่องของ เอ่อ ราคานะคะ แต่มันอยู่ถึง อยู่ที่เรื่องของลักษณะว่ามันเหมือนกันทุกประการ แล้วมันต้องทดแทนกันได้นะคะ อันที่สอง ผู้ขายต้องมีจำนวนมากนะคะ ผู้ซื้อผู้ขายมี ผู้ ผู้ขาย โทษทีค่ะ ผู้ขายต้องมีจำนวนมากนะคะ แล้วก็ อ่า พอผู้ขายมีจำนวนมาก อย่างเช่นเรายกตัวอย่างง่ายๆ ตลาดข้าวไข่เจียว อ่ะ สมมติมีข้าวไข่เจียวแถวเดียวกันเลยเป็นสิบร้านอย่างเงี้ยนะคะ ทุกๆร้านขายข้าวไข่เจียวเหมือนกัน อ่ะ พอทุกๆร้านขายข้าวไข่เจียวเหมือนกันปั๊บ ถามว่าอะไรจะเป็นตัวสำคัญคะ ทุกๆร้านขายข้าวไข่เจียวเหมือนกัน พ่อค้าสามารถกำหนดราคามากแพงหรือถูกได้ไหมทีนี้ไม่ได้นะคะ เมื่อผู้ขายมีจำนวนมากปั๊บ คนที่จะกำหนดราคาสินค้าได้คือกลไกตลาด กลไกตลาดคืออะไรคะ คือจุดตัดกันของ demand กับ supply นะคะ จุดตัดกันของ demand หรือ supply นะคะ ซึ่งคนที่จะอย่างเช่น ถ้าเจ้านี้บอกว่าคนเนี้ยเขาจะขายข้าวไข่เจียว ยี่สิบบาท อ่ะ คนนี้บอกว่าฉันอยากอยู่ได้ ฉันขาย สิบแปด บาท ถามว่าอีกเจ้าหนึ่งรู้ไหมว่าอีกเจ้าเราลูกค้าก็ต้องมาเลือกซื้อร้านที่เป็นเจ้าที่ สิบแปด บาท เพราะมันถูกกว่า สอง บาท อ่ะ เจ้าแรกเขาก็จะทำไงคะ ลดราคาลงมาให้เหลือแค่เท่าไหร่คะ อ่ะ สิบแปด บาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทีนี้ในตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ลักษณะของราคาสินค้านะคะ ก็จะเป็นราคาเดียวกันนะคะ เป็นราคาเดียวกัน ผู้ผลิตหรือผู้ขายไม่สามารถกำหนดราคาได้ คนที่จะกำหนดราคาได้ก็คือกลไกตลาดหรือ demand กับ supply เท่านั้นนะคะ ผู้ซื้อก็ไม่สามารถผลิตได้เนาะ อ่ะ อันต่อมาผู้ซื้อผู้ขายนะคะ จะมีความรู้เรื่องสินค้าเป็นอย่างดี ว่าสินค้าที่เราซื้อเนี่ยมาจากไหน มีคุณภาพเป็นอย่างไรนะคะ อ่า ซึ่งลักษณะแบบนี้โดยส่วนใหญ่เราก็จะเจออย่างเช่นในตลาดเกษตรกับตลาดหุ้น อ่ะ เราจะรู้ว่าอย่างเช่นส้มโอทับทิมสยามต้องมาจากไหนนะคะ หรือ อ่า มะขามเพชรบูรณ์ต้องมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ที่ห้าคือผู้ขายสามารถเข้าออกตลาดได้อย่างเสรี ซึ่งพอผู้ขายสามารถเข้าออกตลาดได้อย่างเสรี ถามว่ามันเสรีจริงไหมนะคะ ในตรงนี้ ถามว่าเสรีจริงไหม เอ่อ เราลองคิดดู เวลาเราจะเข้าออกตลาดอีกครั้งอย่างเช่น ขายข้าวไข่เจียว เราบอกวันนี้บอกเราไม่อยาก เราไม่อยากขายข้าวไข่เจียวละ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นทำอาชีพอย่างอื่น อย่าลืมว่าเรายังมีต้นทุนอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่ไข่เจียว ถูกไหมคะ เรายังมีเตาแก๊ส มีน้ำมัน มีค่าเช่าสถานที่ มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการเข้าออกตลาดเสรี อย่างเราจะถอนตัวออกได้เลยตลอดเวลาเนี่ยได้ไหม หรืออยู่ดีๆจะเข้ามาเลยได้ไหม ถ้าต้นทุนเรามีไม่พอ เพราะฉะนั้นตลาดแข่งขันสมบูรณ์เลยเป็นตลาดที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริง ได้นะคะ มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ เป็นเพียงแค่ตลาดในอุดมคติเท่านั้นเนี่ยค่ะ เพราะมันถูกจำกัดด้วยว่าอ่ะแล้วต้นทุนของการผลิตล่ะ เราจะเข้าออกตลาดได้อย่างเสรีตลอดเวลาหรือไม่ แล้วถ้าลักษณะของสินค้ามันเหมือนกันทุกประการทดแทนกันได้ แล้วกำไรของผู้ผลิตจะไปอยู่ตรงไหน อันนี้เราลองคิดดูง่ายๆนะคะ กำไรในระยะยาวล่ะ ผู้ผลิตจะรู้สึกเป็นไง เพราะทุกคนจะได้ เพราะทุกคนเหมือนกัน ลูกค้าจะซื้อเจ้านี้หรือเจ้านี้ก็ได้ เพราะมันทดแทนกันได้หมดเหมือนกันหมดเลยอะ เพราะฉะนั้นในระยะยาวผู้ผลิตจะมีความรู้สึกถดถอย นะคะ ไม่มีกำลังใจที่จะผลิตก็จะเริ่มถอยออกจากตลาดไปเรื่อยๆ แล้วเราถามว่าณปัจจุบันนี้จริงๆแล้ว ผู้ซื้อหรือผู้ขายมีความรู้เรื่องสินค้าเป็นอย่างดีจริงหรือเปล่า อ่า อย่างเช่นแม้กระทั่งสินค้าออนไลน์ Shopee หรือการไลฟ์ขายสดใน Facebook เรารู้จักคุณภาพสินค้าจริงๆหรือเปล่า อันนี้ไม่ เรารู้จักผู้ซื้อที่เป็นผู้บอกเรามาถูกไหมคะ ซึ่งบางครั้งเราก็ได้ตรงกับความเป็นจริง บางครั้งก็ได้ตรงกับความไม่เป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าในปัจจุบันนี้ตลาดที่ใกล้เคียงกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์จริงๆ มีตลาดอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คือแค่ตลาดสินค้าเกษตร แต่วงเล็บว่าต้องเป็นตลาดสินค้าเกษตรขนาดใหญ่นะคะ อย่างเช่น ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ หรือตลาดหัวอิฐ ซึ่งอันนี้ผู้ซื้อกับผู้ขายเขามีความรู้อยู่แล้วว่าสินค้าเขามาจากไหนนู่นนี่นั่นนะคะ กับอันที่สองก็คือตลาดหลักทรัพย์ เพราะว่าการที่ผู้จะเข้าไปซื้อหุ้นหรือไปซื้อไปเล่นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ยค่ะ เขาก็จะต้องมีความรู้ในการเรื่องของการซื้อขายหุ้นเป็นอย่างดีนะคะ แล้วเขาก็จะต้องมีเงินทุนที่สามารถเข้าออกได้ตลอดเวลานะคะ อันนี้มันก็เลยเป็นถือเป็นตลาดที่ใกล้เคียงกับตลาดแข่งขันสมบูรณ์เนาะ ทีนี้เรามาข้อดูข้อดีของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ อย่างที่บอกว่า ข้อดีของตลาดแข่งขันสมบูรณ์เลยก็คือว่า ผู้บริโภคจะได้ราคาสินค้าที่ยุติธรรมนะคะ ราคาสินค้าที่ค่อนข้างยุติธรรม เพราะผู้ผลิตไม่สามารถกำหนดราคาสินค้าได้ เนื่องจากราคาสินค้าถูกกำหนดโดยกลไกราคานะคะ ส่วนผู้ผลิต อ่ะผู้ผลิตเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงนะคะ คุณภาพสินค้าหรือบริการของตัวเองอยู่เสมอเพื่อแข่งขันกับผู้ผลิตรายอื่น แต่นั่นแหละอย่างที่บอกว่ามันเป็นได้แค่ระยะสั้นๆนะคะ พอในระยะยาวนะคะ มันจะถึงจุดที่ไม่คุ้มทุนหรือไม่ค่อยได้กำไร มันก็จะเกิดการถอนตัวออกไปของผู้ผลิตนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะได้แค่ในช่วงระยะสั้นๆเท่านั้น อันต่อมานะคะในคุ้มสุดก็คือในเรื่องของสังคมนะคะ คือในด้านของสังคมเนี่ยถือว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่ คุ้มค่านะคะ มีประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะอันนี้คือเรื่องของตลาดแข่งขันสมบูรณ์ที่นักเรียนทุกคนควรจะจำได้นะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนเม้นไว้ใต้อ่าอยู่ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะไปพิมพ์ตอบหรืออะไรที่ครูอธิบายผิดพลาดไปนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับวันนี้เราจบในเรื่องของตลาดในระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นประเภทของตลาดที่จัดโดยทั่วไป แล้วก็ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาต่อในส่วนของตลาดที่แข่งขันไม่สมบูรณ์ ซึ่งถือเป็นตลาดที่มีอยู่ ในชีวิตประจำวันนะคะ มีอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีค่อนข้างหลากหลายประเภทด้วยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้ค่ะ